ชิดขวาไว้สิ ตรงไปเลยตรงไป ดูอีกห้าร้อยเมตรกลับรถด้วยนะ คำนวณเส้นทางใหม่ก่อนอยู่เลนขวาเนี่ยแหละอีกสี่ร้อยเมตรถึงที่หมาย ถึงที่หมายแล้ว ถึงแล้วลงไปสิ
เลิกงง แล้วไปโหลดเลย จะอัดเสียงใครมาใช้นำทางคุณก็ได้ แฟน เพื่อน หัวหน้า ด้วยแอปพลิเคชันใหม่ Own Voice จาก Nokia Ovi Maps
อยู่เลนขวาดีกว่ามั้ง เลี้ยวซ้ายสิใช้ทางออกที่หนึ่งสิ
ดาวน์โหลดฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ovi ดอท คอม สแลช own voice ใช้ได้บน Nokia อี เจ็ดสิบสอง Nokia เอ็น เก้าสิบเจ็ด Mini Nokia ห้าสองสามศูนย์ และ Nokia รุ่นอื่นๆ